คนลอนดอนไม่ยอมกลับมาทำงานที่สำนักงานเพราะค่าเดินทางแพงเกินไป ในช่วง COVID-19 ระบาด ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ จนถึงปี สองพันยี่สิบสอง สาม ปีเต็มๆครับที่พวกเราพนักงานทั้งหลายนะครับได้ทำงานที่บ้าน work from home แล้วก็ได้ขยายเป็น work from anywhere คือทำงานที่ไหนก็ได้ในโลก แต่พอปี สองพันยี่สิบสาม ครับ COVID-19 ได้คลี่คลายลงมีวิธีการรักษาแล้วก็ไม่รุนแรงเท่ากับตอนช่วงต้นๆที่เกิดการระบาดใหม่ๆ เพราะฉะนั้นสำนักงานทั้งหลายก็เรียกพนักงานกลับเข้ามาทำงานที่สำนักงานเหมือนเดิม แต่ว่ามันไม่เหมือนเดิมครับ เพราะว่าระหว่างช่วง สาม ปีที่เราได้ work from home work from anywhere มันก็มีการพิสูจน์แล้วว่าการทำงานที่บ้านในบางส่วนนะครับมีประสิทธิภาพไม่ด้อยกว่า หรือในบางทักษะหรือในบางภาระงานดีกว่ามาทำงานที่สำนักงานซะอีก ดังนั้นหลังจากโควิดได้จบไปพนักงานไม่ได้กลับมาทำงานเต็ม ห้า วันต่อสัปดาห์เหมือนกับที่เคยเป็นก่อนมีโควิด แต่ว่าปรากฏการณ์นี้ไม่ได้เท่ากันทุกเมืองครับ บางเมืองกลับมาทำงานมาก บางเมืองกลับมาทำงานน้อย และที่สำคัญก็คือว่ามหานครลอนดอนที่เป็นศูนย์กลางการเงินการธนาคารระดับโลกแล้วก็ของประเทศอังกฤษ กลับมีคนที่กลับมานั่งทำงานในออฟฟิศน้อยที่สุดในบรรดาเมืองใหญ่ทั้งหลาย สำนักข่าว The Guardian ซึ่งเป็นสื่อชื่อดังของประเทศอังกฤษนะครับ เขาได้ตีพิมพ์เผยแพร่ผลการวิจัยของ The Center for Cities Think Tank นะครับ ซึ่งเขาได้ทำการศึกษาปรากฏการณ์การเรียกกลับมาทำงานโดยสำรวจทั้งนายจ้างและลูกจ้างใน หก เมืองใหญ่ทั่วโลก แล้วแน่นอนครับ เขาพบว่าพนักงานที่ทำงานอยู่บริเวณศูนย์กลางของมหานครลอนดอน ซึ่งเป็นศูนย์กลางการเงินการธนาคาร การค้าการบริการในระดับโลก เป็นเมืองที่มีจำนวนวันของการกลับมาทำงานน้อยที่สุดในบรรดา หก เมืองใหญ่ทั้งหลาย ก็คือมีเพียงแค่ สองจุดเจ็ด วันต่อสัปดาห์เท่านั้น ก็หมายความว่าจากเดิมก่อนมีโควิดที่เคยมาทำงานปกติ ห้า วันต่อสัปดาห์ ณ เวลานี้ปี สองพันยี่สิบสี่ กลับมาทำงานเพียงแค่ประมาณครึ่งหนึ่งของก่อนมีโควิดเท่านั้น แต่ตัวเลขนี้ยังไม่ใช่ตัวเลขที่น้อยที่สุดนะครับ เพราะว่าลอนดอนปีที่แล้วปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยกลับมาทำงานเฉลี่ยเพียงแค่ สองจุดสอง วันต่อสัปดาห์เท่านั้นเอง ลองมาดูเมืองอื่นๆที่เขาทำการศึกษาครับ ล้วนแต่มีจำนวนวันกลับมาทำงานมากกว่าลอนดอนทั้งนั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปารีสของประเทศฝรั่งเศส กลับมาทำงาน สามจุดห้า วันต่อสัปดาห์ สิงคโปร์ครับ กลับมาทำงานที่ สามจุดสอง วันต่อสัปดาห์ ในพื้นที่ Central Business District หรือศูนย์กลางการเงินการธนาคารของมหานครนิวยอร์กประเทศสหรัฐอเมริกา กลับมาทำงานที่ สามจุดหนึ่ง วันต่อสัปดาห์ แต่ว่าไม่ใช่เพียงแค่ลอนดอนของประเทศอังกฤษเท่านั้นนะครับ ที่มีจำนวนวันของการกลับมาทำงานในออฟฟิศน้อย ยังมีอีกสองเมืองที่น้อยพอๆกันครับ นั่นคือเมืองโตรอนโตของประเทศแคนาดา กลับมาทำงานที่ สองจุดเจ็ด วันต่อสัปดาห์เท่ากับลอนดอน แล้วก็ซิดนีย์ของประเทศออสเตรเลียนะครับ กลับมาทำงานที่ สองจุดแปด วันต่อสัปดาห์ พอแยกเป็นช่วงอายุครับ มหานครลอนดอนมีประเด็นที่น่าสนใจก็คือ พนักงานที่อยู่ในวัยเริ่มต้นทำงานคืออายุประมาณ ยี่สิบ กว่าๆนะครับ มีจำนวนวันการกลับมาทำงานมากกว่าพนักงานที่มีอายุงานนานแล้ว หรือทำงานมานานแล้ว มีตำแหน่งงานที่สูงขึ้นแล้วนะครับ โดยพนักงานที่มีอายุอยู่ในวัยประมาณ ยี่สิบ กว่าๆเนี่ยนะครับ กลับมาทำงานในออฟฟิศ สาม วันเต็มต่อสัปดาห์ แต่ว่าพนักงานที่มีอายุเกินกว่า สามสิบห้า ปีขึ้นไปในลอนดอน กลับมาทำงานเพียงแค่ สองจุดห้า วันต่อสัปดาห์เท่านั้น แล้วตัวเลขที่น่าสนใจก็มีอีกครับว่ามีแรงงานในลอนดอนถึง หนึ่งในสี่ หรือว่าประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ที่กลับเข้ามาทำงานในออฟฟิศเพียงแค่ หนึ่งถึงสอง วันต่อสัปดาห์เท่านั้น ซึ่งสัดส่วน หนึ่งในสี่ หรือว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถือว่ามากที่สุดในบรรดาทั้ง หก เมืองที่เขาได้ทำการสำรวจค้นคว้าและวิจัย ด้วยสถานการณ์การกลับมาทำงานเพียงแค่ สองจุดเจ็ด วันต่อสัปดาห์หรือประมาณครึ่งหนึ่งของก่อนมีโควิดเท่านั้นเนี่ยมันทำให้สำนักงานอาคารต่างๆที่อยู่ในศูนย์กลางธุรกิจการเงินการธนาคารของลอนดอนที่เคยคึกคักเนี่ยนะครับ ว่างแล้วก็ไม่มีคนใช้งานเป็นอย่างมากโดยเฉพาะยิ่งในวันศุกร์ครับ เพราะวันศุกร์เป็นวันที่พนักงานเลือกที่จะเข้ามาทำงานในสำนักงานน้อยที่สุดเพื่อจะได้วันหยุดยาวศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ ปัญหาหลักๆของการที่พนักงานไม่ยอมกลับมาทำงานในสำนักงานของลอนดอนสาเหตุหลักจากผลการสำรวจเลยครับ ค่าเดินทางในมหานครลอนดอนแพงมากกว่ามหานครอื่นๆเป็นอย่างมาก และก็มีข้อเสนอแนะครับว่าให้ Transport for London หรือว่าผู้บริหารจัดการการเดินทางการขนส่งในมหานครลอนดอนเนี่ย เขาออกมาตรการที่จะให้คิดราคาค่าโดยสารถูกในวันศุกร์เพื่อที่จะดึงดูดเอาแรงงานเนี่ยกลับเข้ามาทำงานที่สำนักงานในวันศุกร์เพิ่มมากขึ้นครับต้องเข้าใจก่อนว่ามหานครลอนดอนเนี่ยเขาไม่ได้มีค่าโดยสาร ของระบบขนส่งมวลชนเท่ากันตลอดทั้งวันนะครับ เขาจะมีช่วง peak กับช่วง off peak แน่นอนว่า peak เนี่ยมีราคาสูง และช่วง off peak เนี่ยมีราคาต่ำกว่า เพื่อจะดึงหรือเกลี่ยคนจากช่วง peak ที่ไปแออัดไปหนาแน่นกันในระบบขนส่งมวลชนเนี่ยให้มาใช้ช่วง off peak มากขึ้น วันศุกร์ก็เหมือนกับวันอื่นครับ ก็จะมีอัตราค่าโดยสารในช่วง peak ซึ่งแพงกว่า แล้วก็ช่วง off peak ที่ถูกกว่า ซึ่งข้อเสนอแนะตัวนี้เขาบอกว่าวันศุกร์ไหนๆก็มีคนมาทำงานในศูนย์กลางการเงินการธนาคารกลางเมืองน้อยอยู่แล้ว ก็คิด off peak คิดราคาถูกเท่ากันทั้งวันไปเลยดีกว่า จะช่วยดึงคนมาทำงานในมหานครลอนดอนได้มากขึ้น ซึ่งผู้บริหารการขนส่งของลอนดอนก็ตอบสนองครับ เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยเขาได้ทดลองนะครับ สาม เดือนที่จะให้ตั๋วโดยสารค่าโดยสารของวันศุกร์เนี่ยเป็นราคา off peak คือราคาถูกทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งรถไฟใต้ดินนะครับ รถรางบนดิน ระบบขนส่งมวลชนทั้งหมดนะครับ จะได้ในราคาถูกทั้งหมด จากการสำรวจความเห็นของพนักงานในลอนดอนครับ เขาบอกว่าการที่บริษัทหรือว่าสำนักงานต่างๆเนี่ยให้เงินสนับสนุนกับการที่ไปจัดกินเลี้ยง ไปจัดกิจกรรมต่างๆ เพื่อให้พนักงานมีความรื่นเริงมีความสุขมากขึ้นเนี่ยเขาบอกอย่าไปจ่ายตรงนั้นเลย ถ้าจะดึงพนักงานกลับมาที่สำนักงานเนี่ยเอาเงินเนี้ยมาช่วยลดค่าโดยสารหรือค่าเดินทางให้กับพนักงานจะมีประสิทธิภาพมากกว่า และในมุมของผู้ว่าจ้างนายจ้างเอง เขาก็คิดว่าการที่ดึงพนักงานกลับมาที่ออฟฟิศเนี่ยมีประโยชน์ต่อประสิทธิภาพการทำงานครับ เพราะเขาบอกว่าเขาอยากดึงเอาพนักงานที่เป็นระดับผู้บริหารหรือว่าพนักงานระดับที่มีประสบการณ์การทำงานมากแล้วเนี่ย มาทำงานที่ออฟฟิศเพราะว่ามีประสบการณ์ทำงานมีทักษะการทำงานมากกว่าประสิทธิภาพดีกว่า และยังมาช่วยสอนช่วยพัฒนาพนักงานที่เพิ่งเป็นพนักงานระดับ entry level หรือเพิ่งเข้าทำงานอีกด้วยนะครับ และยังมีข้อเสนอว่าให้มีการกำหนดจำนวนวันที่แน่นอนของการเข้ามาทำงานที่สำนักงานในมหานครลอนดอนไปเลย จะเป็นกำหนดว่าพนักงานคนนี้ตำแหน่งงานนี้ประสบการณ์เท่านี้ต้องเข้ามาทำงาน สาม วันต่อสัปดาห์เป็นอย่างน้อย หรือ สี่ วันต่อสัปดาห์เป็นอย่างน้อย แต่ก็มีคนกังวลครับว่าถ้ากำหนดเข้มงวดแบบนี้จากเดิมทำงานเพียงแค่ สองจุดเจ็ด วันต่อสัปดาห์ให้เขาเข้ามาทำงานมากขึ้นเนี่ยเขาจะลาออกไหม ผลการสำรวจตั้งคำถามนี้เลยครับ ถ้าให้คุณมาทำงานมากขึ้นต่อสัปดาห์เนี่ยคุณจะลาออกไหม มีเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับของพนักงานทั้งหมดที่ตอบว่าจะลาออก ตัวนี้เป็นประเด็นสำคัญครับว่าชั่วโมงในการทำงานที่เข้ามาทำงานในออฟฟิศมันมีผลต่อประสิทธิภาพการทำงาน ทั้งเรื่องของการส่งถ่ายความรู้ระหว่างกันความรวดเร็วในการตัดสินใจติดต่อสื่อสารต่างๆ แล้วลอนดอนก็กำลังเจอปัญหานี้มากกว่ามหานครทั้งหลายในโลก ก็เป็นประเด็นที่ต้องติดตามครับว่าลอนดอนจะแก้ปัญหานี้อย่างไร ไม่ว่าจะเป็นการออกมาตรการเพื่อดึงคนมาทำงานมากขึ้น หรืออีกข้างหนึ่งนะครับให้เขายังทำงานที่บ้าน work from home เข้ามาทำงานที่สำนักงานไม่มากขึ้นหรอก แต่มีประสิทธิภาพการทำงานไม่ด้อยกว่าการเข้ามาทำงานที่ออฟฟิศได้อย่างไร เป็นประเด็นที่น่าสนใจและต้องติดตาม วันนี้ต้องลาไปแค่นี้ แล้วพบกันใหม่ใน episode ต่อๆไป สวัสดีครับ